สวัสดีค่ะ แม่บ้าน YouTube จะมาทำ kimchi ค่ะวันนี้ ซื้อผักมาหัวหนึ่งหัวใหญ่เลยแหละ วันนี้จะทำเป็นชิ้นยาวๆ แช่น้ำเกลือไว้ค่ะ ส่วนผสมที่ก็มีเหมือนเดิมนั่นนะคะ คือหัวไชเท้าแครอทอันนี้ทำเป็นไปฝอย แต่ส่วนนี้เนี่ยเราจะปั่นใส่กันนะคะ ก็จะมีหอม สาลี่ แล้วก็ขิง กระเทียม พิเศษวันนี้นะคะ เราไม่มีพริกเกาหลี เราจะใส่พริกปาปริก้าเลยล้วนๆเลย ลองดูว่ามันจะโอเคไหม เพราะว่าร้านไทยที่นี่เขาไม่มีนะคะกำลังสั่งในอินเทอร์เน็ตอยู่ รอไม่ไหวแล้วเลยลองลองใช้อ่ะปาปริก้าผงปาปริก้าดู คงไม่ต่างกันเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปนะคะ รอให้อ่ะอันนี้นิ่มก่อน ให้ผักมันนิ่มก่อน อันนี้คือแป้ง ต้มใส่น้ำตาล ไม่ได้ใช้น้ำตาลขาว เราใช้น้ำตาลคล้ายๆน้ำตาลปี๊บนะคะ ให้มันเย็นก่อน อันนี้แครอทกับหัวไชเท้า อันนี้ก็เป็นปาปริก้านะคะ ผงของปาปริก้าล้วนๆเลย เพราะว่าเราไม่มีพริกของเกาหลีกัน เราเราลองใช้ตัวนี้ อันนี้คือล้างแล้วนะคะ ผัก แช่น้ำเกลือใส่ก็ล้างน้ำหนึ่ง ส่วนส่วนผสมตัวนี้ก็คือก็ปั่นนั่นแหละค่ะ ก็มีกระเทียม ขิง หัวหอม แล้วก็ใส่ปลาลงไป แล้วก็สาลี่ เอาน้ำปลาลงตรงนี้เลย เครื่องนี้นะสิบอู้สิบกว่าปีแล้วนะคะ ย่าซื้อให้ อิเล็กโทรลักอืมยี่ห้อดีนะคะ นี่นะคะ รอให้รอรอให้แป้ง มันเย็นก่อน เอาไปผสมกับน้ำพริก เออผสมกับพริกปาปริก้า อากาศข้างนอกวันนี้นะคะ ตอนนี้ห้าโมงครึ่ง อากาศข้างนอกตอนนี้ติดยี่ติดลบยี่สิบแปดนะคะ คือต่ำกว่าศูนย์นะคะ แถมติดลบอีกนะคะ เมืองไทยเรานี่แค่ยี่สิบนี่ก็หนาวแล้วเนาะ วันนี้ติดลบยี่สิบแปดค่ะ ชิวๆค่ะ ใส่เสื้อกันหนาวหลายชิ้นก็อุ่นแล้วนะคะ ง่ายๆนะคะไม่มีพิธีรีตอง ประหยัดการล้างใส่กระดาษนี่แล้วก็ทิ้ง มาค่ะ จะเอาอันนี้ลงก่อนนะคะเอาแป้ง ที่เราต้มมันเย็นแล้วเอาลงไปก่อน เอาลงครึ่งหนึ่งไปก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ แล้วก็เอาเครื่องที่เราปั่นลงหมดเลย โอ้โห หอมหอมมากหอมมาก แล้วก็คนเข้ากันนะคะเราขอคนเข้ากันก่อนนะคะ หลังหลังจากเราคนเครื่องเข้าหมดแล้วนะคะ เราก็เอาแครอท กับอันนี้ไปคนลงก่อน แครอทกับหัวไชเท้า ถ้ามีหัวหอมก็ลงไปด้วยนะคะ วันนี้มีกุ้งกับปลาแห้งปั่นลงไป กับเครื่องปรุงนะคะ นี่นะคะ ขอตัดมาเลยนะคะ ก็เอาผักมาผสมนั่นแหละค่ะ ส่วนตัวจะยังไม่ชิมนะคะวันนี้ เอาไว้ค้างคืน ในอุณหภูมิในอุณหภูมิบ้าน พรุ่งนี้ค่อยมาชิมอีกทีแล้วก็ค่อยมาปรุง แล้วก็เข้าตู้เย็น เพื่อจะให้มันเปรี้ยวเร็วขึ้นน้ำมันจะเยอะพวกนี้ สูตรนี้เราเราไม่ได้ใส่พริกของเกาหลีนะคะเราใส่พริกกับปาปริก้า ล้วนๆเลยเพราะเราไม่มีพริก เกาหลี มันน่าจะเหมือนกันนะคะคิดว่ามันน่าจะเหมือนกัน มารอดูพรุ่งนี้อีกทีนะคะ ซื้อกล่องมาใหม่ ก็จะเอามาทำ kimchi โดยเฉพาะเลยค่ะ เลิกงานมานะคะ จะมา ซิม จะมาซิมแต่ kimchi ที่ทำทิ้งไว้อะ ค้างคืนไว้ข้างนอก คืนหนึ่งโอ้โห น้ำเต็มหมดเลยนะคะ ดูค่ะ ทำโดยไม่ใช้ พริกของเกาหลีนะคะ ใช้ ผงของพาปริก้านี่แหละ โอ้โหดูน้ำนะคะแค่คืนเดียวเดี๋ยวเข้า ตู้เย็นแหละ โอ้โห จะอร่อยไหม อืม โอเคเลยค่ะ ไม่ต่างจากพริกเกาหลีเลย อืม อร่อยเลยค่ะ รสเหมือนกันเดี้ยเลยนะคะ ไม่ได้ต่างกันเลย อืม เดี๋ยวเอาเข้าตู้เย็นไว้แล้ว